ในค่ำคืนที่มืดมิดคือช่วงเวลาที่ความชั่วร้ายจะคืบคลานออกมาจากตรอกมืดอันน่ารังเกียจเพื่อทำลายความสงบ
ตามคิวอีกแกกูจะเอาเงินไปดูดยา
ฉันไม่กลัวแกอีกต่อไปแล้วเด็กติดยาเพราะครั้งนี้ฉันจะโทรเรียกตำรวจ
เอาไม่อีแกมีโทรศัพท์ไว้เรียกตำรวจกูอยากติดยากูไม่อยากติดคุก
โทรเรียกตำรวจตอนกลางคืนปวดตาจัง และเมื่อได้ยินเสียงคร่ำครวญของผู้บริสุทธิ์ก็คงจะมีฮีโร่คนเดียวที่จะจัดการเรื่องนี้ได้ กัปตันออปตัส และคู่หูของเขาเจ้าหนูสายตามหัศจรรย์ออปตี้ ทั้งคู่อุทิศชีวิตให้กับการรักษาสายตาและต่อสู้กับความชั่วร้ายของแสงสีฟ้า หมดเวลาของแกแล้วไอ้ความชั่วร้ายทุเรศน่ารังเกียจบัดสีบัดเถลินไหน จัดการมันเลยออปตี้
ได้เลยครับกัปตัน
จำไว้นะเด็กๆการเล่นมือถือในที่มืดเป็นเรื่องอันตรายและเพื่อถนอมสายตาเราควรที่จะเล่นในที่ที่มีแสงพอเหมาะและใส่แว่นกรองแสงออฟตัสเพื่อปกป้องตัวเองจากแสงสีฟ้าและกำปั้นกูถ้ามึงไม่ซื้อแว่น จงรักษาสายตาดุจเกลือรักษาความเค็มกัปตันออฟตัส
เฮ้ยหนูพอได้แล้วแหละพ่อแกไปแล้วพอแล้วพอแล้วเขาตายแล้วกูแค่อยากได้เงินสัก200 300เฉยๆไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วยมีเด็กใส่กางเกงในกระทืบคนแก่ไม่หยุดเลยใครก็ได้ ตามรวจ
ช่วยด้วยช่วยด้วยสามีฉันเล่นโทรศัพท์อยู่ดีๆก็ตาระเบิดไปแล้ว
โอ้ว้าวพระเจ้ากัปตันสภาพสายตาของเขาน่ารังเกียจมากเลย
สายตาดีมากออปตี้และดูเหมือนจะมีแค่ที่เดียวเท่านั้นที่จะรักษาเขาได้ ร้านออปตัส Eye Test Lab ที่สยามซอย 5เป็นหน้าร้านเปิดใหม่แห่งแรกของออปตัสที่มีโปรแกรมวัดสายตาด้วยเทคโนโลยีทันสมัยพร้อมผู้เชี่ยวชาญนักทัศนมาตรที่จะมาวัดสายตาให้กับคุณ
โอ้ว้าวเป็นร้านที่น่าไปจริงๆครับกัปตัน
โอ้ใช่เลยออปตี้มันน่าไปมากเลย แล้วเรามัวรออะไรอยู่รีบเข้าไปสิสามีฉันจะตายอยู่แล้วไม่ได้ร้านเขาเปิดเที่ยงถึง3 ทุ่มเรามาเร็วไป5 นาที
กัปตันผมต้องเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้ สถานการณ์เป็นไงบ้างศาสตราจารย์
มาดีเลยผมไม่เคยเห็นคนมีอาการปวดตามากขนาดนี้ตั้งแต่สมัยช่วงบุกเบิกร้านเกม
แต่เราปิดร้านเกมไปหมดแล้วนี่แล้วพวกเขายังปวดตากันได้ยังไงล่ะ ฝีมือของแกนี่เองไอ้จอมมารแสงสีฟ้าไอ้เหี้ย
แกไม่มีวันกำจัดแสงสีฟ้าให้หมดโลกไปได้หรอกกัปตันเพราะตราบใดที่มนุษย์ยังต้องใช้ชีวิตกับหน้าจอแสงสีฟ้าก็จะทำให้มึงปวดตา
หมายความว่ายังไงว่าตราบใดที่มีจอแสงสีฟ้าก็จะทำให้ปวดตาน่ะ
ไม่ต้องห่วงกัปตันผมกำลัง search หาข้อมูลนี้อยู่
ไม่นะศาสตราจารย์สีฟ้ามันอยู่ในมือถือ
ใช่แล้วกัปตันและเมื่อแสงสีฟ้าเข้าถึงทุกคนที่มีมือถือทุกคนก็จะปวดตา
แผนของแกไม่มีวันได้ผลหรอกเพราะยังไงเยาวชนที่ดีจะไม่ใช้โทรศัพท์เกินวันละ2 ชั่วโมง ใช่ไหม
พวกมันไม่มีวันอดใจไม่ดูโทรศัพท์ได้หรอกกัปตัน เมื่อต้องเจอกับการไลฟ์สดวิธีการขุดหาเพชรในเกม 8 Bit Survival แบบมาราธอน 7 ชั่วโมงติดต่อกัน
ศาสตราจารย์หาวิธีรักษาทุกคนให้ได้ออปตี้เตรียมตัวเรามีไลฟ์สดที่ต้องไปจัดการ ออปตี้
เออใช่ออปตี้เข้าห้องน้ำอยู่
แต่นั่นก็ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วไม่ใช่เหรอขี้นานๆไม่เบื่อหรือ
และนี่ก็คือขั้นตอนการหาเพชรมาทำชุดม้าของคุณอย่าลืมกดไลค์
ออปตี้
ผมพลาดเองกัปตัน <coughs> ผมแค่อยากได้เพชรเพิ่มมาแต่งตัวให้ม้าผมเฉยๆ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะออปตี้
ให้ผมไปด้วยกัปตันผมยังสู้ได้ผมยังสามารถ
ไม่ออปตี้มันอันตรายเกินไป นายไม่ใช่เจ้าหนูสายตามหัศจรรย์อีกต่อไปแล้วออปตี้ นายตาเล
ทำมันเลยศาสตราจารย์ต่อให้ผมต้องตายผมก็ยอม เจ็บนิดหน่อยนะ
โอเคแล้วทีนี้เราก็ขุดไปจนถึงชั้นหินแต่ถ้าคุณเจอลาวาก็ไม่ต้องตกใจก็ได้
อยู่นี่เองจะไม่มีใครต้องปวดตาจากการนั่งดู stream 7 ชั่วโมงอีกแล้ว
ฮ่าฮ่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกกัปตันจัดการมันเลยสมุนข้า
โอ้ไม่ เกมเมอร์ สตรีมเมอร์ เด็กสถาปัตย์ นักเล่นหุ้น graphic designer และอาชีพอื่นๆที่ต้องอยู่หน้าคอม
ฮ่าฮ่าใช่แล้วกัปตันอาชีพที่อยู่หน้าจอทั้งวันก็คืออาชีพที่ต้องรับใช้แสงสีฟ้า
ตั้งสติให้ได้ทุกคนอย่าไปฟังมันทุกคนเคยมีสายตาที่ดีแต่เพราะการงานอาชีพน่ารังเกียจที่ต้องทำให้ทุกคนอยู่หน้าจอและปวดตา
เงียบๆกูต้องทำงานเลี้ยงลูก มันจบแล้วกัปตันทุกคนจะปวดตา
ฉันรู้สึก สบายตา ตาฉันตาฉัน ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างชัดเจนเล ย
คุณโอเคนะกัปตัน
ออปตี้นายยังไม่ตาย และนายก็ใส่แว่นออปตัสแล้ว
ใช่แล้วกัปตัน และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณร้าน Optus Eye Test Lab ที่มีโปรแกรมวัดสายตาด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและช่วยตัดแว่นพิเศษให้กับผม
ว้าวมันเป็นร้านที่น่าไปจริงๆ
โอ้ใช่เลยกัปตันชีวิตหนึ่งต้องไปสักครั้งหนึ่ง
ฉันกลับมามองเห็นแล้ว
อ๋อขอบคุณมากเลยครับกัปตันออปตัส
ไม่ พวกแกควรจะตายเลยกันหมดสิ
ผิดแล้วโจมาแสงสีฟ้าเพราะตราบใดที่ความชั่วร้ายยังมุ่งทำลายสายตา ออปตัสก็จะอยู่ที่นั่นเพื่อหยุดมัน
มันไม่จบง่ายๆอย่างนี้หรอกแสงสีฟ้าจะกลับมาและพวกแกทุกคน
และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โลกปลอดภัย
เอาจริงๆนะกัปตันถึงแม้แสงสีฟ้าจะชั่วมากแต่เขาก็ไม่ได้ฆ่าใครเราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นก็ได้
แต่มันฆ่าออปตี้ไม่ใช่เหรอ
เออไม่กัปตันผมแค่ตาเอียงเพิ่มเฉยๆ
ลูกฉัน
และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นกัปตันแต่ถึงแม้กัปตันจะไม่อยู่กับเราแล้วหน้าที่ของการรักษาสายตาของออปตัสก็ยังไม่จบลง
ไอ้นั่นแหละที่กระทืบคนแก่
และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นออปตี้ โอ้และถ้าคุณกำลังปวดตาอย่าลืมมาที่ร้าน Optus Eye Test Lab ที่สยามซอย 5 พวกเรามีโปรแกรมวัดสายตาโดยเฉพาะสำหรับเกมเมอร์โดยนักทัศนมาตรผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาและอย่าลืมใช้โค้ดรหัสpasulolเมื่อใช้บริการกับทางร้านเพื่อรับส่วนลด100 บาทมาเลยเราจะตัดแว่นให้กับคุณเองเจ็บนิดเดียว